สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กับเกม Cookie Run Kingdom อีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมารีวิวตัวคุกกี้แอลมอนด์กันนะ คุกกี้แอลมอนด์อ่ะเราสามารถหาได้จากตู้สุ่มของแอลมอนด์เลยนะคะ แต่กว่าเราจะได้มาคือมันยากมาก โคตรโคตรอ่ะแบบยากมากจริงๆอ่ะไม่รู้เพราะว่าดวงเกลือสถิตด้วยหรือเปล่าคือตอนนั้นอ่ะ เรามาดูที่ตัวของแอลมอนด์กันก่อนดีกว่านะคะ ว่ามี skill ความสามารถอะไรบ้างคุกกี้แอลมอนด์เนี่ยอยู่ในตำแหน่งแนวหลังเป็นสาย support ของทีมนะคะแค่เป็นสาย support เนี่ย แต่ยังเพิ่งมองว่าเป็นตัว heal หรือว่าอะไรนะคะแอลมอนเนี่ยเป็นสาย support ก็จริงแต่ไม่เหมือนคุกกี้ตัวอื่นเลยนะคะ โดยตัวของแอลมอนเนี่ยมันมี skill ความสามารถที่มีชื่อว่ากุญแจมือแอลมอนวิเศษนะคะ โดยจะใช้กุญแจมือเนี่ยจับศัตรูที่มีพลังชีวิตที่น้อยที่สุดในทีม และก็สร้าง debuff ความเสียหายไปยังเป้าหมายอีก ห้า ตัวนะคะ แค่เห็น skill แค่นี้ก็คือน่าสนใจมากแล้วนะคะ ว่าไม่ได้นะสาย support ตัวเนี้ยไม่ธรรมดาจริงๆนะ ยิ่งได้จับ combo คู่กับคุกกี้ตัวอื่นด้วยอ่ะ อย่างตอนนี้ที่น่าสนใจก็จะเป็น combo คู่ระหว่างคุกกี้อัลมอนด์กับคุกกี้ข้าวไรนะคะ คือข้าวไรมันมี skill ยิงศัตรูที่มีพลังชีวิตที่น้อยที่สุดเหมือนกับแอลมอนด์เลยนะ พอแอลมอนด์จับปุ๊บข้าวไรก็ยิงเลยอย่างเงี้ย ยิ่งพอเป็นแบบนี้เจอ debuff ของแอลมอนด์ที่กระจายความเสียหายไปยังเป้าหมายอีกด้วยโหแค่นี้คือโหดมากแล้วนะ ส่วนท็อปปิ้งที่เราจะแนะนำมาให้ใส่คู่กับแอลมอนด์นะคะ ก็คือจะเป็นท็อปปิ้งลด cooldown ห้า ชิ้นไปเลยนะคะ เพราะว่ามันจะได้ไปช่วยในการออก skill ให้เร็วขึ้น ส่วนออฟรองที่ควรจะมีไว้กับท็อปปิ้ง cooldown ตัวนี้ก็จะเป็นลดความเสียหาย ป้องกันแล้วก็ลด cooldown นะคะ ส่วนอีกสายที่อยากจะแนะนำถ้าใครอยากจะให้เป็นตัวถึกๆหน่อย เพราะว่ามันอยู่แนวหลังด้วยเนาะ บางทีเราเจอพวกแวมไพร์อย่างเงี้ย แอลมอนมันจะโดนตัวแรกๆเลยอะอย่างพวกตอนลง arena อย่างเงี้ย แนะนำว่าให้ใส่เป็นท็อปปิ้งลดความเสียหาย ห้า ชิ้นนะคะ ออฟรองที่ใส่ก็ควรจะเป็นลด cooldown ลดความเสียหายแล้วก็ป้องกันนะคะ ตอนนี้แอลมอนที่เรามีอยู่อ่ะก็อยู่ที่เลเวล สี่สิบ นะคะ ดาวที่ทำไว้ก็คือ หนึ่ง ดาวเองนะ เลเวล skill ที่ได้ก็คือ สี่สิบ เหมือนกันนะคะ ส่วนพลังต่อสู้ก็อยู่ที่ประมาณ สองหมื่น นะคะ ท็อปปิ้งที่เราใส่ให้กับคุกกี้รสแอลมอนด์ตัวนี้ก็จะเป็นท็อปปิ้งลด cooldown ห้า ชิ้นนะคะ ทั้ง ห้า ชิ้นก็คือบวก สิบสอง ทั้งหมดเลยนะ เอฟเฟกต์ของท็อปปิ้งลด cooldown ตัวนี้ก็อยู่ที่ประมาณนี้เลยนะคะ เรามาเริ่มที่ลงสำรวจกันก่อนนะคะ ทีมที่เราใช้ก็อยู่ที่ประมาณนี้เลยนะเราไม่ได้ทำข้าวไรไว้ด้วยก็เลยให้เป็น combo คู่กับเอสเปรสโซ่กับลาเต้ไปก่อนนะคะอืมเอ้ยเฮ้ยจับแบบแบบหนึ่งของเมื่อกี้เร็วมากเลยอะไงออกไหมเอ้ยติดใบเอ้ยเนี่ยเห็นไหมจับแล้วแล้วก็ตีโหเรียบร้อยสิ อ่า แอลมอนด์เออ นั่นแหละ โอ้ อืม ก็ถือว่าแรงได้อยู่นะ ตัวมันอะ ไอติดใบเอาลาเต้มา เฮ้ย ยังไม่ได้ออก อ่า ติดใบเออ จับเรียบร้อย อืม นะ เออ เออ อย่างนั้นแหละ ตี เออ ลุมลุม เรา ได้ไหม โอ้ย easy สุดๆนะ damage ที่ทำได้ อืม ก็แอลมอนมันไม่ใช่ตัวทำ damage เนาะ มันก็เลยไปเสริมให้กับตัวเอสเปรสโซ่ damage ก็คือแบบว่าเป็นล้านเลยอะ รองลงมาก็คือจะเป็นลาเต้แล้วก็ดาร์กช็อกโก้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปลง arena กันนะ ทีมที่เราใช้ก็จะเป็นดาร์กช็อกโก้ เอสเปรสโซ่ สมุนไพร แวมไพร์ แล้วก็แอลมอนด์นะคะ รอบนี้เราจะลองให้มัน combo กับแวมไพร์แล้วก็เอสเปรสโซ่ไปก่อนนะ เผื่อว่าแวมไพร์มันไปกัดตัวที่มันเลือดน้อยอะ่ะ เพราะว่าส่วนมากตัวที่เลือดน้อยมันจะอยู่เป็นสาย support กับเวทเนาะ ซึ่งมันก็อยู่แนวหลังอยู่แล้วอ่ะ หวังว่ามันจะโดนนะ เนี่ย แอลมอนออก skill แล้ว เอสเปรสโซ่ตามเลย ทันไหมอ่ะ เอ้ย เอ้ย แอลมอนออก skill แล้ว เอ้ย แอล เอสเปรสโซ่ยัง cooldown อยู่เลยอ่ะ เอ้ย โอ้ยติดไปเอ้ย ได้อยู่ เนี่ย ออกไม่ทันเมื่อกี้นิดนึงอ่ะ แต่ก็ถือว่าแรงอยู่นะคะ แต่ถ้ามีเข้าไลน์มันก็คงจะแรงกว่านี้เนาะ damage ที่ทำได้นะคะ ก็คือตอนนี้เอสเปรสโซ่คือนำมาเลยนะ เพราะว่ามันได้ skill กระจายความเสียหายจากแอลมอนเนาะ อีกตัวที่ได้ผลจาก skill ความเสียหายเนี่ย ก็คือดาร์กช็อกโก้นะคะ ดูจาก damage ที่ทำได้คือมากกว่าแวมไพร์อีกนะ อ๋อ รอบนี้เราเจอทีมดักทางด้วยนะ มีทั้งลาเต้ มีทั้งแวมไพร์เลยอะ เฮ้ย แอลมอนเมื่อกี้ออก แอลมอนออก skill ไปแหละ เฮ้ย เอาแต่เอสเปรสโซ่มันออกไม่ทันอะ เฮ้ย ยัง skill ยัง cooldown เลย โอ้ยติดไปอีกอะ โอ้ ได้ไหมเนี่ย เอ้ย โอ้ ยเหลือสองตัว โอ้ยติดใบอีกแล้ว โอ้ยลาเต้เขาออกดีจังเลยอะ โอ้โห อื้อหื <laughs> ยาวเลยทีนี้ จะเหลืออะไรอะ <laughs> เดี๋ยวเราลองเล่นอีกรอบหนึ่งนะคะ รอบนี้เราจะเปลี่ยนจากแวมไพร์เป็นลาเต้นะ เผื่อมันจะได้ใบเขาก่อนด้วย ถ้าใบปุ๊บเอสเปรสโซ่มันจะได้ออก skill ด้วยเนาะ เฮ้ยเนี่ยล็อกแล้ว ออกไหมเอสเปรสโซ่ โอ้ยติดใบอีกอะโอ้ย ไม่เขาออก skill เร็วจังเลยอะ เฮ้ยล็อกเฮ้ยล็อกโอ้ติดใบ เนี่ย เฮ้ยได้อยู่ เฮ้ย สูสีอยู่นะ เฮ้ย ไม่เขาออกลาเต้เขาออก skill ดีเนาะ เฮ้ยเฮ้ยเราก็ได้อยู่เฮ้ยอีกนิด เอ้ย แต่ก็ชนะมาเนาะ <laughs> อุตส่าห์คิดว่ามันต้องออกก่อนอะเจอใบก่อนตลอดเลยอะเกือบตายเลยเมื่อกี้ damage ที่ทำได้นะตอนนี้ก็คือเอสเปรสโซ่กับลาเต้คือ damage ไม่ต่างกันเลยเนาะลองลงมาก็เป็น dark choco นะคะ จากที่ลองลงไปเมื่อกี้นะคะ คิดว่ายังไงอะก็คือต้อง combo คู่กับข้าวไรนะอัลมอนด์เนี่ย แต่คือเรายังไม่ค่อยได้ทำข้าวไรไว้เลยเลยไม่ได้ลงให้ดูนะคะ ที่ลองลงให้กับ combo กับตัวอื่นไปเนี่ย มันก็ยังรู้สึกว่ายังไม่ดีเท่าไหร่เลยอะเรื่องของ cooldown skill เนี่ยตัวนี้ก็สำคัญนะ มันต้องลำดับให้ดีนะว่าควรจะออกอันไหนก่อนอันไหนหลังอะไม่งั้นมันจะออกมั่วๆหน่อยเหมือนที่เราลงรอบสุดท้ายเมื่อกี้นะคะ ก็จบไปแล้วนะคะกับคลิปรีวิวคุกกี้อัลมอนด์เนาะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ